สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรถยนต์มือสองขอนแก่นครับ ผมไลออนขอนแก่นครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดู Ford Ranger นะครับตัว 2.2 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว 4 ประตู Hi Rider นะครับในโฉมปี 2014 นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพตัวรถกันคุณผู้ชมนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้หน้าหลังเดิมไม่เคยชนนะครับผมคานหน้าเดิมน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับผม นะครับรุ่นนี้นะครับไฟยังเป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจน ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ นี่คือกระจังหน้าโฉมปี 2014 นะครับ นี่ครับผม แก้มเดิมนะครับรถอาจจะมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นนะครับผมยางเนี่ยเป็นยาง AT กึ่งตะกุยออฟโรดนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งทางถนนปกติธรรมดา แล้วก็ทางที่มันขรุขระนะครับผมสามารถใช้ได้นะครับ เป็นยางที่ว่าสามารถใช้ ขับตะบี้ตะบันได้นะครับผมนะครับ ยางเป็นยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะครับ ผมจะเห็นนะครับ เขียนไว้เป็นคศนะครับ 21 นะครับผมดอกยางยังลึกนะครับผม นี่ครับระบบช่วงล่างอะไรไม่มีหลวมนะครับผมช่วงล่างแน่นนะครับ มีอักษรไว้เขียนไว้ให้ด้วยนะครับ 2.2 อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ภาษีไม่ขาดภาษีปี 66 นะครับผมแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดภาษีไม่ขาดไปต่อเรียบร้อย เรื่องระบบไฟไม่มีปัญหา เพราะว่าก่อนที่จะต่อภาษีได้ต้องไปตรวจตรอพรบใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับตรอมันก็ต้องไปตรวจสภาพเรื่องช่วงล่าง เรื่องระบบดิสเบรกเบรกมือเรา ดีหรือเปล่า หรือว่าระบบไฟหน้าหลังเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาเช็คให้หมดเลยนะครับผมนะครับแถบนี้รถสีสันสวยงามคุณผู้ชมนะครับผมเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคุณผู้ชมนะครับ แผงประตูสวยนะครับผมกระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ อัตโนมัติฝั่งคนขับคุณผู้ชมคันนี้เส้นสายเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวรอย mark จากโรงงานยังอยู่เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ น็อตเดิมๆนะครับยึดฝา ยึดแก้ม ยึดแผงประตูนะครับ ไม่ขยับ นะครับ ตามคอนโซลสวยมีแอร์แบ็กคู่ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยแล้วก็ตรงฝั่งตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวดูเรื่องตรงตัวเบาะคุณผู้ชมเบาะเนี่ยอาจจะมีตำหนิหน่อยนะครับ ทุกคันนะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกคัน เฉพาะคันนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ จะเป็นตัวพิเศษนะครับ อาจจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับ ต้องเก็บงานชิ้นแถบนี้นะครับผมนะครับ นี่ครับผมเบาะหนังทั้งคันนะครับ นะครับ ตามเสาเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ ผมตัวอักษรยังอยู่นะครับ นะครับผม เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สามารถเล่นโหมดสปอร์ตตรงนี้ได้ด้วยนะครับ คือ change เกียร์ได้เองนะครับผม แต่ว่ายังไม่มี paddle shift มาให้นะครับ ที่ปรับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับ เข้าใจง่ายนะครับผม central lock อยู่ตรงนี้ central lock คือเวลาเปิดประตูเนี่ยกดครั้งเดียว มันจะปลดล็อกทั้งหมด ถ้าจะล็อกก็ต้องล็อกหมดเลยนะครับผมมี 2 ฝั่งให้เลือก รุ่นนี้จะมีระบบการเลื่อนให้ด้วยคือ VSC หรือว่า Traction Control นะครับ นะครับผมตัวนี้ก็จะมีบลูทูธให้ด้วยนะครับ รู้ได้ไงว่ามันมีบลูทูธคือมันมีกดโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับแสดงว่ามันสามารถบลูทูธกับโทรศัพท์เราได้ เรดิโอ CD นะครับโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยมีเขียนบอกเลยนะครับผม นะครับระบบไฟอะไรใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ด้านหลังกันบ้างคุณผู้ชม แผงประตูสวยครับ เส้นสายเดิมนะครับตัวอักษรบอกนะครับยังอยู่จากโรงงานนะครับตรงนี้อาจจะมีรอยคราบหมึกหน่อยนะครับผมนะครับแต่ก็แห้งแล้วแหละนะครับผม นะครับรถได้ความสดใหม่แล้วก็ได้หนังแท้นะครับผม เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมด้านหลังก็มีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับเพดานด้านบนก็สวยไม่มีรอยขาดอาจจะมีการขีดข่วนเล็กน้อยนะครับผมเป็นคราบมือนะครับผม นี่ครับ ชัดซีสวยชัดซีไม่ผุนะครับผมนะครับ นี่ครับได้เป็นยาง AT ปี 2021 ด้วยนะครับผมโลบามีมาให้นะครับตัวข้อไฟท้ายนะครับผม นะครับ ไอ้ลืมบอก กล้องเวลาถอยหลังมีมาให้นะแต่มันจะเสริมตรงกระจก มองด้านหลังเราอะนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม รถไม่มีการบรรทุกหนักนะครับ ดูตามเสาเดิมรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยมาร์คสีเขียวกับเหลืองเนี่ยสีครีมเนี่ยนะครับ จากโรงงานครับ นะครับเส้นสายเดิมอีกดูนะครับไม่มีเสียงปอบแปะนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับผม นะครับ สวยๆคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้กันบ้างคุณผู้ชม นะครับ สติกเกอร์นะครับไฮไรเดอร์นะครับผมยังอยู่ครบนะครับ นะครับ แชสซีสวยงามจริงๆครับผมนะครับให้ดูทีละจุดคุณผู้ชมนะครับ นะครับ รถสภาพสวยมากนะครับคิ้วกันศาสตร์อะไรก็อยู่ครบเดี๋ยวดูหลังคาให้หน่อย นะครับที่จับหลังคาแข็งแรงนะไม่มีสั่นนะคุณผู้ชมเห็นไหม ผมเขย่ารถอยู่นะครับ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูสวยนะครับ เบาะตรงนี้ไม่มีขาดนะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูสีภายนอกตรงนี้กันก่อนคุณผู้ชมจะได้ดูให้ครบนะครับสีสวยงามนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับ นะครับรอกันมานานแล้วนะครับผม นะครับ นี่คุณผู้ชมเป็นประมาณนี้เส้นสายเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งคนขับนะครับมีการล็อกกระจกนะครับกันเด็กเปิดเล่นนะครับผม นี่ น็อตไม่ขยับน็อตสวยมากนะครับพ่อค้าเห็นก็ตกใจนะครับผม นี่ครับน็อตสวยนะครับอาจจะมีการชำรุดตรงตัวเบาะนะครับต้องเก็บตรงนี้นะครับผมแถบนี้นะครับเหมือนกันคุณผู้ชม ถามว่าทำไมตรงนี้เนี่ยมันเสียหายบ่อยผมจะบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวถือกล้อง ถือเห็นไหมวะ ไม่เห็นไม่รู้เป็นไร นี่วิธีการเข้านะครับผมเราต้องมีเอาตัวอันนี้เนี่ยเห็นไหมจับตรงนี้ นะครับ ผมจะทำให้ดูวิธีการเข้า นะครับวิธีการขึ้นไปนั่งนะครับ ขึ้นไปปุ๊บจับตรงนี้ก็ได้จับตรงนี้ก็ได้จับแผงประตูนะครับหรือว่าจับตรงคานด้านบนนะครับตรงเสาปุ๊บแล้วก็เข้ามาเอาตูดนั่งทับตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเวลาเราขึ้นไปแล้วตอนนี้เนี่ยอันนี้มันเบียดนะมันเบียดมันก็เกิดจากแรงเสียดสีนะครับเวลาออกนะครับผมจับตรงนี้ก็ได้นี่จับตรงแผงประตูก็ได้คุณผู้ชมนะครับหรือว่าจับตรงด้านบนนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดของคุณผู้ชมจับด้านบนตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วเอานี่เห็นไหมเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบด้านบนตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดวิธีที่ผิดเนี่ยคนเขาจะชอบลงเลยนะนี่ลงนี้เลยนะครับไม่ได้เหยียบอันนี้นะครับผมมันก็เลยมีแรงเสียดสีนะครับนี่ถือว่าทำให้เบาะเสียหายนะครับผมนะครับอันนี้ก็บอกบางท่านที่ว่า คือ อาจบางคนอาจยังไม่รู้นะครับผมก็นะครับ ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 180,000 โลนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านมีแอร์แบ็กให้ระบบ Cruise Control ไม่ใช่ ระบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช่ Cruise Control นะครับมีพี่คนนึงบอกผมนะครับผมตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยคือ ควบคุมความเร็วตัวรถเนี่ยแปรผันตามคันด้านหน้านะครับแต่ถ้าไม่มีควบคุมแปรผันเนี่ย Cruise Control เฉยๆนะครับ เขาให้เรียกอย่างเดียวนะครับผมนะครับฝากขอบคุณพี่คนนั้นด้วยนะครับผมน่าจะประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วที่เขาบอกผมนะครับยังไม่ได้ตอบกลับไปนะครับผมฝากขอบคุณด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวมาดู ตรงนี้เนี่ยมีกระจกมองข้างจะพับเก็บแบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันคุณผู้ชม นะครับรีโมทกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ เปิดปลดล็อกนะครับผมเดี๋ยววางมาตรงนี้เรามาดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องสวยๆเป็นยังไงคุณผู้ชมนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนะ ฝากระโปรงคันฟอร์ดเนี่ยมันก็ใหญ่ไม่น้อยหน้ากว่าโตโยต้าเลยนะครับ โอเค ถึงกับมือสั่นเลยนะครับ เครื่องเดิมฝากระโปรงเดิมเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงก่อนแผงกันความร้อนยังอยู่นะครับพวกตามโครงสร้างนะครับบอดี้เดิมนะครับผมเส้นสายเดิมนะครับ ได้ดูทีละจุดคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูหัวน็อตกันนะครับหัวน็อตฝั่งขวานะครับน็อตไม่ขยับน็อตสวยงามไม่มีการแต้มสีนะครับผม ไล่ดูครับ เสาคานเดิมหมดครับ นะครับ นี่ครับผม ไล่ดู ไล่ดูครับ นะครับ นะครับผม จะเป็น ABS นะครับผมนะครับเครื่องเดี๋ยวมาดูเครื่องกัน นะครับ ดูฝั่งนี้คุณผู้ชม ไม่มีเยิ้มนะครับผมนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ นะครับผม นะครับ นี่เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เป็นไงคุณผู้ชมนะครับ มาฟังเสียงเครื่องแล้วสรุปราคากันครับ นี่คุณผู้ชมเป็นประมาณนี้สำหรับเสียงเครื่องนะครับผมราคาขอตั้งไว้อยู่ที่ 429,000 บาทนะครับสำหรับตัว Ford Ranger 2.2 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ปี 2014 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาอยู่ที่ 429,000 บาทใครสนใจโทรสอบถามมาได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ